พาดหัวข่าววันนี้ กลุ่มเปราะบาง 7 ล้านคน เลื่อนวันจ่ายไปยังเดือนกรกฎาคม 2563 จ่ายทีเดียว 3,000 บาทครับ แหล่งข่าวจากเพจ Facebook สวัสดิการทันข่าว 4.0 โพสต์ว่า ทำความเข้าใจ เยียวยากลุ่มเปราะบาง 1. เนื่องจากต้องคัดรายชื่อ ความซ้ำซ้อน เป็น ล้านคนในกลุ่มเปราะบางจึงเป็นไปไม่ได้แน่ที่จะทันเบิกจ่ายในเดือนมิถุนายน 2563 นี้ ส่วนรายชื่อในกลุ่มเด็กแรกเกิดนั้น ที่คัดส่งไปยังคลังจะเพิ่มผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเด็กในวันที่ 10 มิถุนายน 63 นี้เข้าไปด้วยหรือไม่ อาจไม่ทันคงต้องลุ้นกัน ก็ขอให้เข้าใจในส่วนนี้ด้วย 2. ยังไม่ทราบเงื่อนไขในการคัดความซ้ำซ้อนในกลุ่มเด็กแรกเกิด ว่าคัดความซ้ำซ้อนจากรายชื่อผู้ปกครองหรือไม่ หรืออนุมัติให้เด็ก 1.45 ล้านคนไปทั้งหมดเลย ให้รอความชัด จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ออกมาแถลงแจ้งยอดจำนวนของกลุ่มเด็กแรกเกิดอีกครั้ง กำหนดจ่ายเป็นเดือนกรกฎาคม 63 เยียวยากลุ่มเปราะบาง เด็ก ผู้สูงอายุ และผู้พิการ ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คัดรายชื่อณวันที่ 8 พฤษภาคม 63 เพื่อเข้าไปพิจารณากลั่นกรอง อาจมีกำหนดเลื่อนจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางเป็นเดือนกรกฎาคม 2563 เนื่องจากจะต้องเสนอเข้าไปที่ประชุมครม.ในสัปดาห์หน้าอีกครั้ง แล้วส่งรายชื่อกลับมายังพม.เพื่อทำการบันทึกรายชื่อเข้าระบบ โดยในเดือนกรกฎาคม 2563 นี้ ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางจะได้รับเงินเยียวยาจากมาตรการ เยียวยากลุ่มเปราะบางจำนวน 3,000 บาท ทบยอดในเดือนเดียว ทั้งยังจะสะดวกต่อผู้มีสิทธิ์ได้เดินทางไปเบิกถอนในครั้งเดียวด้วย